เรื่องวุ่นๆในรั้วเปแอสเช เอ็มบัปเป้ vs อัลเคลาฟี แทบไม่ต่างจากการเมืองลูกหนังสำหรับสถานการณ์ในรั้วปาร์คเดแฟรงค์ระหว่างท่านประธานคิลิยัน เอ็มบัปเป้กับนัสเซอร์ เอ็นเคไลฟีประธานตัวจริง มูนวอล์กเข็มนาฬิกากลับไปเดือนที่ผ่านมา เอ็มบัปเป้เขียนจดหมายแจ้งปารีสแซงต์แชร์กแมงต้นสังกัดว่าจะไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มจากเดิมที่กำลังจะหมดในปี 2024 ขณะเดียวกันเอ็มบัปเป้ลั่นวาจาว่าตัวเขาจะไม่ย้ายออกจากทีมในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงโดยลงรับใช้ทีมตามเดิมก่อนจะลาสโมสรภายหลังหมดสัญญาฟังดูเหมือนเอ็มบัปเป้ก็เคารพกติกาไม่ออกลูกงอแงเรียกร้องให้สโมสรปล่อยตัวและขอลงเล่นให้เปแอสเชอย่างเต็มที่ตราบเท่าที่สัญญายังมีแต่ประเด็นสำคัญกว่าคือหากเอ็มบัปเป้ทำเช่นนั้นจะทำให้หลังจบฤดูกาล 2024 สโมสรจะเสียเขาออกไปแบบฟรีๆแบบที่ไม่ได้อะไรกลับมาสักสตางค์จุดนี้จึงทำให้ท่านประธานตัวจริงอย่างอัลเคไลฟีตึงจัดและหัวร้อนล่าสุดอัลเคไลฟีออกมาให้สัมภาษณ์ชัดเจนในการแถลงข่าวเปิดตัวหลุยส์เอนริเกกุนซือคนใหม่โดยมีการเอ่ยถึงประเด็นเรื่องสัญญาของเอ็มบัปเป้ด้วยอัลเคไลฟีย้ำว่าจุดยืนของเขาชัดเจนสโมสรไม่ต้องการเสียผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกอย่างเอ็มบัปเป้ออกไปอย่างฟรีๆในปี 2024 พร้อมกันนี้ประธานสโมสรยังอ้างอิงถึงคำพูดลูกผู้ชายที่เอ็มบัปเป้เคยให้สัญญากับเขาว่าจะไม่มีทางย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัวอีกด้วยมองในมุมเอ็มบัปเป้เขาเองก็เคารพสัญญาที่มีการเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาย่อมเป็นสิทธิ์ของเขาแต่ในมุมของอัลเคลาฟีที่มองอุตสาหกรรมลูกหนังไม่ต่างจากธุรกิจมันคงเป็นเรื่องที่รับไม่ได้หากเขาต้องเสียผู้เล่นระดับโลกออกไปฟรีๆอย่าลืมว่าอัลเคไลฟียอมทุ่มเงินกว่า180ล้านยูโรให้กับโมนาโกเพื่อพาเอ็มบัปเป้มาสวมยูนิฟอร์มเปแอสเชในปี 2017 อย่างน้อยธนบัตรที่หว่านไปควรถูกรับกลับคืนมาบ้างจริงๆข้อเสนอของอัลเคไลฟีไม่มีอะไรซับซ้อนเลยหากเอ็มบัปเป้อยากอยู่ต่อก็แค่เซ็นสัญญาเพิ่มหากไม่เซ็นสโมสรก็จำเป็นต้องขายเขาออกไปในซัมเมอร์นี้เพราะในมุมของคนที่ทำทีมย่อมอยากได้เม็ดเงินที่ลงทุนไปคืนกลับมาบ้างประเด็นที่น่าสนใจคือเหตุใดเอ็มบัปเป้ที่เลือกแล้วว่าจะไม่ขยายสัญญาเพิ่มจึงต้องการอยู่ต่อจนครบสัญญาเพราะหากไม่อยากอยู่ต่อกับ psg จริงๆก็แค่แจ้งเรื่องย้ายทีมตรงๆในซัมเมอร์นี้ก็ได้ ผู้เขียนแอบไปส่องเหล่านักวิเคราะห์ลูกหนังต่างประเทศที่ตั้งคำถามในประเด็นนี้มีข้อความที่ค่อนข้างน่าสนใจว่าเอ็มบัปเป้อาจถูกเสนอจากตัวแทนหรือสโมสรที่อยากได้เขาไปร่วมทัพให้อยู่ต่อกับทีมไปอีกสักฤดูกาลก่อนแล้วค่อยย้ายมาแบบฟรีๆในซีซั่นถัดมาเพราะรู้อยู่แก่ใจว่าหากเซ็นสัญญาเอ็มบัปเป้ในตลาดซัมเมอร์นี้ต้องทุ่มเม็ดเงินจำนวนมหาศาลแต่หากอดทนรออีก1ปีพวกเขาจะรอรับแบบฟรีๆตัวแทนได้เปอร์เซ็นต์ค่าเซ็นสัญญากับสโมสรใหม่นักฟุตบอลได้ค่าเหนื่อยในระดับที่ต้องการแต่เปแอสเชจะไม่ได้อะไรสักยูโร มีการตั้งข้อสังเกตถึงบทสัมภาษณ์ของฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรเรอัลมาดริดที่ออกมาบอกในเดือนก่อนหลังปิดดีลจูดเบลลิงแฮม 103 ล้านยูโร และโคเซลู หัวหอกทีมชาติสเปนวัย 33 ปีจากเอสปานยอลมาในรูปแบบยืมตัวว่าปิดดีลตลาดแล้ว มันตลกสิ้นดีที่ทีมระดับโลกอย่างราชันชุดขาว มากด้วยซุปตายอมไปบากหน้าไปยืมกองหน้าวัย 33 มาแทนที่ดาวยิงอย่างคาริมเบนเซม่าที่ย้ายออกไป จริงอยู่ที่โคเซลูทำไปถึง 17 ประตูในซีซั่นที่ผ่านมา แต่การดึงมาในรูปแบบยืมตัว ทั้งที่สโมสรมีเม็ดเงินมากพอไปกว้านซื้อกองหน้าระดับโลกได้ แต่ไม่ทำเพราะเรอัลมาดริดจะต้องการเอาโคเซลูมาใช้งานในระยะสั้นๆ เนื่องจากรอเอ็มบัปเป้หมดสัญญากับเปแอสเชในฤดูกาลหน้าใช่หรือไม่หากจิ๊กซอว์ลูกหนังออกมาตามนี้ ถือเป็นการเดินหมากที่ชาญฉลาดของเรอัลมาดริดเลยทีเดียว เพราะพวกเขารู้อยู่แก่ใจว่าเอ็มบัปเป้มีใจให้ แต่แค่ให้อดทนรอหน่อย เพราะไม่ต้องการเสียเงินมหาศาลไปให้เศรษฐีตะวันออกกลาง จุดนี้ทำให้เอ็มบัปเป้ถือไพ่เหนือกว่าอัลเคไลฟีเต็มๆ จริงอยู่ที่อัลเคไลฟีสามารถเร่ปักป้ายขายเอ็มบัปเป้ได้เลยในซีซั่นนี้ แต่ปัญหาคือด้วยค่าตัวสูงลิ่วระดับ 150-200 ล้านยูโรใครจะบ้าจ่าย ต่อให้ใช้คติกำขี้ดีกว่ากำตดยอมลดเพดานค่าตัวลงมาเหลือหลักร้อยล้านยูโรดีกว่าเสียฟรีหากแต่เอ็มบัปเป้ไม่เอาด้วยเลือกที่จะไม่ย้ายอัลเคไลฟีก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี หรือจะยอมประเคนนักเตะให้เรอัลมาดริดในตลาดรอบนี้ก็จะถูกกดราคาแบบสุดๆแน่ ส่วนหากจะใช้ท่าไม้ตายบานๆอย่างวิธีดองเค็มไม่ให้นักเตะลงเล่นในฤดูกาลที่จะถึง ก็ต้องตอบคำถามสื่อมวลชนและแฟนบอลให้ได้ เพราะผู้เล่นอย่างเอ็มบัปเป้อยู่ท่ามกลางแสงสปอตไลท์ตลอดเวลาไม่ต่างจากคริสเตียโนโรนัลโดหรือลีโอเนลเมสซี่เวลานี้สิ่งเดียวที่อัลเคไลฟีมีไว้ใช้คัดง้างคือคำสัญญาของเอ็มบัปเป้ที่เคยบอกไว้ว่าจะไม่ออกจากทีมฟรีๆแต่คำพูดในโลกลูกหนังก็ไม่ต่างจากในสภา เมื่อเวลาล่วงผ่านสามารถเปลี่ยนผันได้ทุกเมื่อ มองมุมไหนมาเกมนี้อัลเคไลฟีก็มีแต่เจ็บ